สวัสดีค่ะ อาจารย์จิตนะคะธิดารัศมีค่ะ หมอดูดอกกุหลาบนะคะหนึ่งเดียวในเมืองไทยไม่แม่น ไม่เอาตังค่ะ วันนี้ใครรักแม่จิตนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้แม่จะมาดูดวงนะคะ ว่าทาเล็บสีไหนจะรวย ถูกหวยจะรวยเวอร์ๆนะคะ จะรวยปังปุริเย่นะคะ ใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ ให้ทาเล็บสีม่วง สีม่วงแล้วอีกเล็บหนึ่งทาสีขาวนะคะ ทาเล็บตรงนี้ตรงนี้สีขาวเก้านิ้วทาม่วงอีกเล็บหนึ่งขาวตัดกัน แล้วจะเสริมเรื่องเงินเรื่องโชคที่น่ามหัศจรรย์ สีม่วงหรือสีบานเย็น สีชมพูบานเย็น สีชมพูแก่ๆ จะเสริมเรื่องพลังงานเรื่องโชคลาภถูกหวยบ่อยมากนะคะ คนวันจันทร์ค่ะ คนวันอังคารนะคะ ให้ทาเล็บสีส้ม สีอิฐสีปูน สีส้มอมแดงแดงออกแดงอมส้ม หรือสีอิฐสีปูนจะเสริมเรื่องโชคลาภซื้อหวยหยิบลอตเตอรี่ก็เอาไปทาเล็บก่อนนะคะแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่จะถูกรางวัลค่ะ ทาแล้วจะดูมีโชคมีลาภมีความโชคดีนะคะ ต่อไปพุธกลางวันนะคะ ให้ทาสีเขียว สีเขียวใบไม้ สีเขียวสด เขียวตองอ่อน เขียวหัวเป็ด ทาไปเลย เสริมเรื่องโชคลาภเงินเข้ากระเป๋าเต็มไปหมดเลยนะคะ ต่อไปพุธกลางคืนให้ทาสีน้ำทะเล สีน้ำทะเลแบบว่าสีแบบออกฟ้าคลามๆหรือสีออกฟ้าเข้มๆจะเสริมเรื่องพลังงานเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็มีโอกาสถูกรางวัลสองตัวสามตัวหรือรางวัลก็ได้นะคะ ต่อไปพฤหัสนะคะ ให้ทาสีทองที่มือที่เล็บเนี่ยสีทองแต่งด้วยดอกไม้อะไรก็ได้นะคะ และก็สีชมพูบานเย็นจะเสริมเรื่องเกี่ยวกับเงินโชคลาภเงินในเข้ามาไหลเข้ามาในบัญชีเต็มไปหมดเลยนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ให้ทาเล็บสีฟ้า สีน้ำเงิน จะเสริมให้เรามีเงินมีทอง มีหน้ามีตา มีชื่อมีเสียงทาไปเลยค่ะ ต่อไปคนวันเสาร์ให้ทานะคะ สีออกแดงแดงเขียวแก่ๆเขียวอ่อนๆเขียวแบบแก่ๆสวยๆหรือเล่นลายเป็นรูปแบบผีเสื้อรูปใบไม้ก็จะเสริมพลังงานเสริมความโชคดีให้เราได้ คนอาทิตย์ทาสีที่ขาดไม่ได้เลย สีแดงแรงฤทธิ์แดงสดๆสีเลือดนก สีมะเมียวทาไปเลย แล้วแต่งลวดลายด้วยกันเป็นรูปเกี่ยวกับ มังกรในเล็บก็ได้นะคะแบบว่าแต่งให้เขาแต่งเป็นเพ้นเป็นรูปมังกรหรือเพ้นเป็นรูปเกี่ยวกับ น้ำเต้า ลูกเต๋าอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีเงินดูดเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะ ทาเล็บตามที่แม่บอกลองไปทากันดูนะคะรับรองว่าจะเสริมความเฮงความปังความโชคดีทั้งหลายทั้งปวงนะคะวันนี้อาจารย์จิตนะคะธิดาสมีหมอดูดอกกุหลาบหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะคะไม่แม่นแม่ตังนะคะและน้องโกยเงินและหลวงปู่สวงพ่อปู่พระสิงห์เนศิวะนารายณ์พรหมแม่อุมาลักษมีทั้งร้อยแปดฤาษีทั้งร้อยแปดขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย